สวัสดีจ้าพ้อกับยายทิพย์อีกแล้ว ยามมื้อเช้า ยายทิพย์เอาข้าวให้หมาน้อยกินแล้ว อิ่มแล้วบัดนี้ ไปกินนมแม่ แม่มา หนีจากข้าวไปกินนมแม่ เบิ่งแม่ยืนก็สิบ่อยู่แล้วลูกญาดกินนม ฮะ อันนี้ก็หากินแต่ตะกับแก่นี่ หากินแต่กับแก่หากินแต่ขี้เกียจ เอา เอามาแต่ไสบักหลงโอ้บักโชคมาแต่ไส เอาเอาเอาหนีลูกอีกแล้ว หนีลูกอีกแล้ว เอาน้ำไปกิน น้ำไปกินนม กินได้หลายนี่ตัวแดงๆนี่ หน่อยก็มู แต่บ่แข็งแรง เอาหมุนไปหาหมองขี่ตัวพุ่น จักคว่ำได้ไปหาขี่ในป่า จักคว่ำเพื่อหยังนี่ หาขี่ในป่าในดงละ อ่าเสร็จแล้วห้วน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  เคลียร์ดินอีกขี่เสร็จแล้ว ฮ้อน ฮ้อนคู่กัน หวงเข่าคู่กัน งาน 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 เดี๋ยวเหอะ เข่าบักหลายก็ยังมาหวงกันกินอยู่ โชคมาแต่ไสโชค เขากินหมดนี่จากมึงแล้วมึงมา ไปหาเลาะกูน่ะทั่วทีบทั่วแดนมึง หากัดไก่กัดกาเข้าไปทั่วทีบทั่วแดน เหมียว เหมียวเอ้ยเหมียว เหมียวมาออกกล้องด้วยเหมียว มึงนี่นักล่าอีหลีเด้อนะโชคเนาะ มึงไปหาล่าหยังฮอตมานี่ฮะ บ่อยู่เฮียนอยู่ซ่านเลย ไปแล้วไปหาล่าเป็ดล่าไก่เขาเจ้าแล้วมึง แล้วมึงสิถืกฆ่าตายจักมืออยู่เดี๋ยว ล่ามาแล้วพุ่นเอาไปกินเสียงกินอยู่ในป่าพุ่น เดี๋ยวเขาจับมึงได้แล้วเขาจะฆ่ามึงเดี๋ยวมึง นิสัยบ่ดี สมน้ำหนามึงบ่เขากินข้าวหมดนี่จากมึงบ่ยังอยู่ต้น พุ่นโตพุ่นก็ไปหาขี่ในป่าพุ่น ขี่ในป่าในดงแล้วเฮ้ย นั่นออกมาแล้ว หาขี่ในป่าในดงแล้ว กินบาดมึง กินเงียนเขาละมึง มึงอยากมาทีหลัง นอนให้แม่หยอก นอนให้แม่ หาเหาให้ หามัดให้ เอาเอาเสือสิหาหม่องนอนได้เอา นอนดีๆให้ลูกได้กินนมเนี่ยเป็นหยังเอ้ยหลงเอ้ย เขาก็อิ่มแล้วนอนให้ลูกกินนมดู <laughs> กัดหางแม่ เพิ่นเพิ่น กัดหางแม่เพิ่น หลงเอ้ยหลงเอ้ยโชคมึงเคลียร์หยังโชค โอ้ยมักสกปรกคักโอ้ย หมาเป็นตาสะอาดคือหยังแต่หังมักสกปรก จ้าสำหรับคลิปนี้ ยายทิพย์ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนเด้อจ้าเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้า เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ยายทิพย์นี่ด้วยจ้าเด้อ สวัสดีจ้า